มากับหลานชาย มาร่วมกับหลานชายมา แจกข้าวน้องๆนักเรียนโรงเรียนบ้านเฮานี่ล่ะ น่ารักทุกคนเลยดู น้องๆเริ่มออกมาแล้ว น่ารักทุกคนเด้ หน่อยกำลังมากำลังเริ่มมากัน น้องๆเข้าแถวมา รับข้าวแล้ว
ไก่สองชิ้นลูกชิ้นสอง
น่ารักทุกคนเลย
กินให้หมดนะ ครับขอบคุณครับด้วย ขอบคุณครับด้วย
นักเรียนน้ำเดี๋ยวค่อยมาเอานะคะ
เดี๋ยวค่อยมาเอาไก่ไปเอาไก่ก่อนค่ะ
มาเลยค่ะ
เบิ้ลเลยเบิ้ลเลย
พูด กินหลายแล้วกินข้ามพ่อ
พี่มอดเบิ้ลผมแน่บอกเลย นี่ล่ะคนรูปรอ
ยิ้มหน่อยมา ยิ้มหน่อยมา สองกล่องบอ สองกล่องบอ ฮะอุ้ยเบิ่งขาดไหม
ครับ
เสียงดังฟังชัด
มีแต่คนใบ้ว่ะ เออ ขอบคุณค่ะ คนสวย
เบิ่งบรรยากาศเด้อจ้าเด้อเพื่อนๆน้องๆทุกคนน่ารักเลยก็เป็นโรงเรียน บ้านเกิดของนิ่มนวลนี่ล่ะ นิ่มนวลก็เรียนจบจาก นี่ล่ะ ทุกคนน่ารัก คุณครูผอ.เพิ่นก็มาต้อนรับดี ต้อนรับดีทุกคนเลย
อยากกินไก่ทอดทุกวันเลยมา อยากกินไก่ทอดทุกวันเลย
มีความสุขร่วมกันเด้อจ้าเพื่อนๆในมื้อนี้ เห็นรอยยิ้มเล็กน้อยแล้วเราก็มีความสุขเนาะ น่ารักทุกคน
ยิบ คิวมาหยิบน้ำไปให้น้องก่อนเร็ว
ท่านผอ.ใจดี
เสียดาย เอาใส่ถาดแล้วต้องรับผิดชอบนะลูกนะ ใส่ถาดแล้วต้องรับผิดชอบให้หมด
14 คน
เราเอาไก่ใช่ไหมครับ
ได้เลย
เล็กน้อยก็มีความสุขเด้มื้อนี้น้องๆทุกคนมีแต่รอยยิ้มทุกคน
เอาไก่เพิ่มเลยก็ขอได้นะคะ
มีรอยยิ้ม
ทำไมอ่ะ
ต้องกินให้หมดนะ เดี๋ยวค่อยไปเพิ่มได้ค่ะ ว่าเราไก่หรือลูกชิ้นครับ เอาอะไรดีเอาไก่เนาะเอาลูกชิ้นได้ไหม
จ้าจะมีถาด
ถาดไผถาดมัน
อันนี้มีไก่ได้ไก่เพิ่มไหมคะ
ดีๆน้องโบ๊ทน้องโบ๊ทนั่งดีๆลูก
คนหล่อนั่งเรียบร้อยเลยครับ ตาหวานเลย
สองคนร้านเย็ดต้วยไม่ได้มา
อ๋อ
นักเรียนมองกล้อง
เย็ดต้วยกับ ลูกไอ้อะไรนะอัญชัน อัญชันไปเก็บทุเรียนยังไม่มาเลยลูกอัญชัน
น้องดีน้องดีมองกล้อง
หนูเปิดกล่องข้าวให้คุณเจนถ่ายรูป
เอาไว้บนนี้หน่อย
โอ้โห สวยงามครับเก่งมากครับ
กินหมดไหม
พร้อมยัง
มีไก่
พร้อมแล้วเริ่ม
ทำบูชาก่อนรับประทานอาหาร
ขอน้อมถวาย น้ำ
ระยะในการรับประทานอาหาร
เด็กน้อยน่ารักคักค่ะ
น่ารักเนาะ
อืม
เอาขอบคุณพี่ออฟก่อนพี่ออฟ ขอบคุณพี่ออฟ
ไม่หมดโต๊ะยังหมดแล้วความเคารพ
ครับ
ค่ะ ทานให้อร่อยนะคะเด็กๆ
ครับ กินเยอะๆนะครับ
ให้สุขภาพแข็งแรงทุกคน
น่ารักทุกคนเลย
แซ่บบ่ครับ เดี๋ยวนิ่มนวลสิขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้าเพราะว่าเดี๋ยวเด็กน้อยเดี๋ยวเขาสิเขินเวลาเขากินข้าว
มันเอียงข้อเบิ่ง
เดี๋ยวเด็กน้อยมันสิเขินนะน้องๆสิเขิน
มันเอียงข้อเบิ่ง มันเอียง
ก็สิขอจบคลิปนี้ไว้ก่อนส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าเด้อฝากกดติดตามด้วยค่ะเด้อในคลิปนี้
มันเอียงข้อเบิ่ง
สวัสดีจ้า